ผมได้ ได้ยินว่า Kaiju Princess นะครับมีการอัปเดตเวอร์ชัน2นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเพิ่มอะไรอย่างนั้นเหรอฮะ เขาบอกว่าไคจูอัปเดต now is alive นะครับนั่นก็คือการ เพิ่มออนเซ็นอย่างนั้นเหรอ บ้าเหรอเราก็ต้องไปเล่นแล้วปะ ซึ่งนั่นผมก็ได้ทำการโหลดไปแล้วนะครับอัปเดตไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงเนาะ Let's go do it ฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ เปิดพร้อมเกมนะผมอยากนำเสนอมากครับแค่หน้าเปิดเกมแม่งก็กินขาผมแล้วกินใจผมแล้วเสียงนี่โอ้โห
パンティーパロット、
โอ้โห
マンゴーパーティー。
โอ้โห เสียงมันน่ารักน้องซอ
怠け怪獣姫は働きたくない。
โอ้โหมีเสียงพากย์แล้วเหรอเนี่ยผมโหลดเซฟเลยแล้วกันครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่น้องซอกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับโอ้เข้ามาแล้วเย้ เชื่อนี่ไหมเห็นไหมก็มันมีอาบน้ำแล้วแอคอันนี้ด้วยฮะโอ้ดูแลน้องซอน้องซอเป็นไงบ้างลูก ผมอัน part นี้นะครับผมก็จะมาดูว่าอาบน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะซึ่งผมมาดูฮะมันบอกว่าเริ่มอาบน้ำให้ซอไหม บอกว่า เห็ดเพิ่มอันนี้ เห็ดเพิ่มน้ำ <laughs> น้ำขาวครับแล้วก็สเปรย์เอฟเฟกต์อ๋อ คลิปนี้น่าจะ อันนั้นแน่นอนฮะ แม่เจ้า
気持ちいいけど、体の汚れは落ちてない。
โอ้โหมีด้านหลังด้วยไอ้เหี้ย ความสะอาดเป็นร้อย ซอออกจากห้องน้ำร่างกายอ่อนปวกเปียกไปหมดและเปล่งประกายด้วยความสุขความพึงพอใจอาบน้ำสมดจุด ซอดูเปล่งประกายใต้แสงไฟวิบวับ The fuck หรือว่ามีอย่างอื่นอีกวะ ร้านค้าก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็โอเคหากท่านผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเกมPrincess ไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าถ้าเกม Kaiju Princess มีอัปเดตอะไรต่อไปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันเนาะเดี๋ยว part นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ฮะ See you ฮะบ๊ายบาย